ครับวันนี้จะมาเชื่อมฟักทองครับเชื่อมฟักทองสูตรธรรมดาธรรมดานะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเชื่อมธรรมดาธรรมดาถ้าอยากกินฟักทองเชื่อม ก็แค่ ปอกฟักทองฝานฟักทอง นะครับ น้ำตาลครับเน้นน้ำตาลปึกนะครับน้ำตาลโตนดใส่เชื่อมเคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับไฟอ่อนๆไฟอ่อนๆเคี่ยวไปจนให้ฟักทองฉ่ำเนื้อน้ำตาลนะครับก็จะทานอร่อยมากนะครับพี่น้อง นะครับเป็นคลิปเล็กๆหัดทำหัดเล่นนะครับของ เป็นการหัดทำหัดเล่นไป การถ่าย คลิปการลงคลิปการลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับเชื่อมฟักทองสูตรธรรมดานะครับ พร้อมด้วยนึ่งฟักทองนะครับนึ่งฟักทองก็นึ่งในหม้อ หุงข้าวนะครับนึ่งในหม้อหุงข้าวที่มี เมนูการนึ่งนะครับก็นึ่งด้วยนะครับ มีคอนเทนต์ต่างๆมีอะไรต่างๆก็จะถ่ายลงมาให้ดูนะครับได้ทำเล่นๆนะครับทำเล่นๆทำทาน ช่วงหน้าร้อนนะครับทานฟักทองเชื่อมหวานๆนะครับชื่นใจนะครับ